สวัสดีครับแฟนเพจตะกร้อกองทัพเรือครับวันนี้พามาดูการลงทีมครับให้กับ ทีมสโมสรจากประเทศเกาหลีครับ เจ้าเมฆเสิร์ฟไปลูกนี้ออกครับ มาดูสโมสรจากเกาหลีเสิร์ฟบ้างครับหยอดลูกนี้เจ้าเตอร์ตักหลังเท้าได้อยู่ครับ เจ้าดีม หยอดครับดี มาดูเจ้าดีมจะโยนให้เจ้าเมฆครับเสิร์ฟเคาะไปลูกนี้อ้าวทัดหัวออกครับ มาดูเกาหลีเสิร์ฟบ้างครับเสิร์ฟมาเปิดได้เจ้าเตอร์ชงจ่ายให้เจ้าดีมลูกนี้โอ้ย เจ้าเตอร์ชงจ่ายให้เจ้าดีมลูกนี้โอ้เต็มบล็อกครับ มาดูครับเจ้าเมฆจะเสิร์ฟไปหยอดนี้โอ้โหเปิดได้ลูกนี้หลุดออกหลังครับ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห เสียครับโดนแขนครับ โยนมาให้เจ้าเมฆเสิร์ฟบอลบอลไปเปิดได้จ่าย ตีหัวทัดบล็อกครับโอ้โหฉลาดมากครับลูกนี้ โยนให้ หยอดโอ้โหหยอดดีครับ โยนให้เจ้าเมฆเสิร์ฟซ้าย โยนให้เจ้าเมฆ เสิร์ฟซ้ายสุดครับลูกนี้สวยครับ เปิดอีกครั้งหนึ่งเจ้าดีมได้โหดีมได้ โหเตะอีกรอบหนึ่งสวยครับลูกนี้ ออกครับ เสิร์ฟเคาะมาเจ้าดีมเปิดได้ ชง ไล่บล็อกโอ้โหเตะสวยมากครับลูกนี้ ต้องชงเองครับโอ้โหครึ่งรอบไม่ดีครับลูกนี้ ออกไปครับมาดูเซตที่สองกันบ้างครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ เสิร์ฟไปพลิกเน็ตโอ้ยเปิดได้ เตอร์ชงไม่โอเคครับลูกอ้อมครับ เนี่ยเสิร์ฟสายสุดโอ้โหเปิดดี ชงได้ให้เจ้าดีมเตะโอ้โหคัดลูกนี้สวยงามครับ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหดี